กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีเด้อ หากันแล้วให้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หากันแล้วให้หนึ่ง ให้ที่สอง กัปตันก็ไปค้นก้าออกแต่หน้าให้ใหญ่หากันแล้วเนาะพี่น้องก็เลยมาถ่ายคลิปให้บ่าวแพง
น้ำบ่มีน้ำ
หน้าบ่มีน้ำมันจะมาเหนียวพี่น้องไทยก็ยากบัดนี้ ดินกับดินพอดีเหนียวเนาะ สีแหงกับบ่แหง สีแหงแห้ง
ว่าแต่รถบ่าวแพงป่วยรถป้าเม้าแห้งกะนักพี่น้อง
เออ
บ่ไปเลย ต้องใส่เกียร์สอง
เป็นมันเป็นหยังคือมัวแท้ กัปตันว่าโทรศัพท์บ่าวแพงมัวพี่น้อง ที่แท้เพิ่นไปเปลี่ยนฟิล์มใหม่ฟิล์มมันถึบเนาะ โอ้ย แหงข้างหนึ่งบ่แหงข้างหนึ่งมันจะมาไถยากว่าซั่น อืม อัดเกียร์สองไปเลยบ่เพลง ไปนะ ได้รถไถป้าเมาสำได้หัวยนห้างอีกล่ะ โอ้ยเอา เอา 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 ควันแตกควันแตนนะเบิ้ง จัดไปเกียร์สองไปเลยมันสอ เกียร์หนึ่งบัดบ่ไปพี่น้องยุ่ยยุ่ยอยู่ แต่คือมันบ่แจ้งนี่พี่น้องโทรศัพท์มืดเออคือทึบๆ อืม เป็นลาก โอ้ย คนแต่กลุ่มกุ้ม <laughs> เฮ้ย ระวังให้ละลิตรเด้อเฮ้ยน้ำมันนะเฮ้ย ยาวยาวยาวเลยกันเนี่ย
ใส่เกียร์หนึ่ง บ่แพงยัดมาแล้ว
อืม
รถนี่
เนื้อใส่กงเจ้าหวัดดี สองหนุ่มหยองเลยบาน อืมอืมอืม อืมอืม จังไดจังไดบัดนี้ฮือ <laughs>
เกียร์ใหม่พี่น้องเกียร์เก่า เกียร์เก่า
มันบ่อยากไปที่ใส่เกียร์สอง มันคือซีงแห้งแท้น่ะนะ ซีงแห้งแท้ รถไถซิ่งพี่น้องเพราะว่ามัน มันคล้ายๆไถหน้าหุดเลยมันบ่มีน้ำมันแข็ง ไถพอแต่ต้อยเนาะพี่น้อง มันนอกไปอยากไปโทรรถไถอ่ะ พ่อไปอยากไปเนาะพี่น้อง แม่ต่อ
บ่าวกัปตันไทยต่อพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยรถไถป้าเม้า <laughs> หนักตามอายุพี่น้องหนักกว่าเคยเฒ่า หนักกว่าอันรถไถสาวแพงอีกก้อยก้อยก้อย เต่าพี่น้องเต่า บ่แพงเร่งจนนั่นน่ะจนใส่เกียร์สองพี่น้องจังได้ไว เกียร์สองนี่ไวอยู่ เกียร์หนึ่งนี่แล้วพี่น้องแต่ว่าเกียร์สองมันจากอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะมันจากดับเวลาเจอไถหนักๆซ่าโพดพี่น้องรถไถป้าเม้า ป้าเม้าก็เย็นตาโฟแล้วมารถไถก็แห้งก็เย็นตาโฟกว่าป้าเม้า โอ้ ข้านไปพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่าวกับแพงก็ลุยพี่น้องมื้อนี้ แล้วสาวแพงแล้วก็มาต่อป้าเม้าบ่าวแพงก็อยากให้แล้วพร้อมกันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้พักผ่อนเลยแล้วหน้าเจ้าของก็ต่อซับ ต่อบ่าวกัปตันต่อบ่าวกัปตันแล้วก็ต่อสาวแพงต่อสาวแพงแล้วก็มาต่อป้าเม้า บ่าวแพงก็อยากให้แล้วทันกันคนในทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ซอยกันไปซอยกันมา ต่างคนต่างอาศัยกัน ซอยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้อง ป้าเม้าเพิ่นก็บ่มีผู้ชายเพิ่นก็อาศัยหลานบ่าวกัปตันเนาะมีบ่าวแพง โตคนเดียวพี่น้อง ไฮ่นาคันสิปาผัดมันสิเป็นนาเหือมันสิหกพี่น้อง ปล่อยไถ มื้ออื่นบ่ทันและคนหลายน่ะ
เอาไทยเอาไทยได้ทำไมเขาทำไม
นี่พี่น้องรถไถก็เลย เมื่อยพี่น้องเอ้ยฮ้อนแดดแห้งขนาดบ่แพงก็จนหอบใส่เกียร์สอง มัน มันสาเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปเอาคนหลายดอก ลงหน้าก็จักได้จักมาก
นี่ก็มาสองคนกับบ่าวกัปตันพี่น้อง ลุยเนาะจักสิได้จักไห้ถ้าก็ผ่านไปไห้หนึ่งพี่น้องบ่าวแพงไถมาเบิ่งรถไถกับ เร่งก็ได้แต่เร่งนั่นแหละพี่น้องเสียงดังซื่อๆแต่ว่าบ่ไป บ่ฮู้เป็นสาเหตุหยังถ้าใส่เกียร์สองนี่ไวอยู่พี่น้องแต่ว่ามันอยากดับ เกียร์สองก็มันไวเกินพี่น้องมันเมื่อยมันหอบคนไถแล่นนำเกียร์หนึ่งว่าสิเอาพอปานกลางก็บ่ปานกลางช้าเกิน ส่ำกับไถนาหุดบ่าวกัปตันเนาะ ซิ่ง ซิ่งพี่น้องไปข้างเดียวเลยแงงเลยแงง มาฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่มาให้กำลังใจบ่าวแพงเนาะ อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเบื่อบ่าวแพงเด้อเฮ็ดแต่ไร่เฮ็ดแต่นาช่วงนี้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเนาะ ที่เคยช่วยเหลือผ่านช่องบ่าวแพงแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยให้กำลังใจบ่าวแพงเบิดสุขุสุคน ขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็เดินทางไปทำการทำงานก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี